วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพ อาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ โดยได้รับเกียรติจาก นายสรชัด สุจิตต์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรี เขตหนึ่ง มาพบปะพูดคุยกับประชาชน และพูดถึงการร่วมเป็นเครือข่ายของอาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ โดยมี ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และนางวิภากร สุจิตต์ ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมในพิธีเปิดในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี